นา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 คนคนคน
นอกจากครูเลื่อนนี่จะสอนลูกศิษย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จแล้วนะครับ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ครูเลื่อนก็จะมา มอบวิชาความรู้ให้กับลูกศิษย์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้มาสอนให้กับวงชาวเกาะ วงชาวเกาะนี่ก็เป็นวงที่รวมกันขึ้นจากคนที่รักในดนตรีไทยเหมือนกันนะครับ สำหรับครูเลื่อนดูเหมือนว่าจะต้องมาสอนนอกสถานที่ก็ ไม่เกี่ยงงอนนะครับ ไม่รู้สึกว่าตัวเองอายุมากแล้ว แล้วก็อยากจะอยู่แต่บ้านไม่อยากไปไหน แต่ครูเลื่อนนี่เต็มใจจะมาสอนในทุกๆที่นะครับ ที่ลูกศิษย์นั้นเห็นคุณค่าในความเป็นครูและเห็นคุณค่าในวิชาความรู้ของครูนะครับ
โอ้ย
เหนื่อยยังครู
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยแล้วนะครับ
เหนื่อยของพี่พิลิน
ไม่ให้คนอุ้มหรอครู
โอ้ย โอ้ยิ่งเหนื่อยใหญ่
ผมอุ้มไหม
ไม่เอายิ่งเหนื่อยใหญ่
ฮะ
อุ้มยิงเลย
กลัว
นี่เดินขึ้นมา4 ชั้นนะครับไม่มีลิฟต์เวลามาสอนแต่ละที
อย่างนี้ โอ้ยเหนื่อย
พักครึ่งทาง
มันเดินไม่สะดวกก็มันถึงเหนื่อย ตามธรรมดามันไม่เหนื่อยไม่เด็ดอะไรหรอก
สมัยก่อนนี่เดินไหว
โอ้สมัยก่อนก็ มาก็จะแย่อยู่แล้ว
<laughs> ไม่ให้เขาไปเรียนที่บ้านครู
ก็คนมันเยอะบ้านมันแคบอ่ะ
อ๋อก็เลยมาเรียน
ก็เหมือนอย่างแต่ก่อนนี่ถ้าแต่ก่อนนี่เหรอ20-30 คน
แทนที่จะนั่งพักเหนื่อยเอาแรงชวนคุยอีกนะไม่เหนื่อยเหรอ
ไอ้คุยมันไม่เหนื่อย เดินมันออกแรงมันต้องเกรงมันต้องอะไร
<laughs> เดินเหนื่อยใช่ไหม เอายังครู
ค่ะ
ไป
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 แม่ขึ้นเองค่ะ
ขึ้นเองก็ขึ้นอย่างนี้ไม่เหนื่อย
คานไปเลยเหรอค่ะคานเลย
ไม่ต้องประคองหรอกครูขึ้นเองนะ
ไม่ต้องค่ะ
พี่วินัยมาชักชวนครูเลื่อนให้มาสอนได้ยังไงครับ
คนที่เข้ามาจอยเนี่ยเขารู้จักแม่เลื่อน
อ๋อ
เขาบอกว่าถ้าอยากจะได้เพลงเนี่ยเพลงโบราณเพลงเก่าทั้งหมดนะแม่เขารู้หมด
ครับ
เวลาเข้าไปหาแกเนี่ยก็ถามแกถามบอกแม่จะคิดยังไงแต่แม่ก็บอกว่าแม่ไม่คิดอะไรหรอก
ครับ
เสียแค่ไหว้ครูให้เธอเอาเงินมา6 สลึง
อืม
คือแกบอกว่าคนอย่างฉันเนี่ยนะ ถ้าใครมาขอฉันนะถ้าฉันไม่รักที่จะทำนะเอาเงินมาเอาทองมากองสูงเท่ากับตัวฉันนะฉันก็บอกว่าฉันทำไม่ได้
ทำไมไม่เลือกทำไมไม่ให้รูดล่ะทำไมข้ามเสียง รูดเริดไปสิ
แม่เนี่ยถ้าคุยธรรมดาอย่างเงี้ยแกไม่ได้ยินหรอกพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ยินแต่ว่าถ้าร้องเพลงผิดนะบางทีแกล้งร้องร้องงึงงังงึงงังไปด้วยผิดเสียงปุ๊บแกจะตะโกนมาตั้งแต่แกได้ยินเพลงประหลาดมากเลยอ่ะ
ได้ได้ได้ ได้ได้ ได้ได้ยากเหรอ เอาไหมน้อยดิ เอา
เวลาเล่นผิดนี่ หูดีเลยไหมครับ
หูผึ่งเลย ก็แบบเมื่อกี้เนี่ยเล่นหน่อยนึงก็ผิดก็จะบอก
ถ้าฟังเงียบๆเลยแล้วก็ไม่พูดอะไรเนี่ย แสดงว่าใช้ได้
หมายถึงครูใช่ไหมคะ
ครู แต่ถ้าฟังแล้วยังต้องลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าตรงนี้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนอย่างงู้นอย่างนี้นี่คือยังไม่ดี
สำหรับครูคนหนึ่งที่ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตหมดไปกับการทำงานในฐานะของครูนะครับก็คงจะไม่มีความสุขอะไรมากไปกว่าการได้สอนลูกศิษย์นะครับ แต่ในวัย 98 ปีของหญิงชราอย่างครูเลื่อนไม่ได้ใช้เพียงแค่บทเพลงมาเป็นบทเรียนให้กับลูกศิษย์เท่านั้นนะครับแต่ว่าครูเลื่อนยังใช้ชีวิตของครูมาเป็นบทเรียนในการสอนลูกศิษย์ด้วยนะครับ ทุกวันนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่กับใครบ้างครับ
ที่อยู่เนี่ยนะอยู่กับหลานกับลูก
ครูมีลูกกี่คน
5 คน
5 คนนี้ยังอยู่
5 คนที่ตายไป3นะ อยู่ปากเกร็ดคนสุดท้าย
คนสุดท้องเหรอครับอายุเท่าไหร่แล้วครู
70 กว่า
โอ้นี่คนสุดท้องนี่ยัง70 กว่าเลยนะแล้วนี่คนโตสุดนี่อายุเท่าไหร่ครับ
โตบ้านอยู่ในหลังนี่
ครับ
ในกรอกเนี่ยหลังเนี่ย
ก็เสียไปแล้ว
เสียไปแล้วเหมือนกัน
อายุเท่าไหร่ครับ
70 กว่าทุกคนที่เสีย แล้วฉันเลี้ยงลูกคนเดียว5 คนนะ พ่อตายตั้งแต่ลูกคน สุดท้ายเนี่ยอายุ10 เดือน
แล้วลูกๆล่ะที่ยังอยู่นี่เขามาดูไหมครู
มา
อ๋อ
9 วัน 10 วันเขาก็มา5 วัน 6 วันเขาก็มา
ครับ
เขาก็ผลัดกันมา แต่สิ้นเดือนเขาก็มากันทุกคน
อ๋อคือเขาแวะเวียนมาเยี่ยมก็ลูกมาลูกก็มาหลานก็มาอ๋อ แล้วครูไม่ไปอยู่กับเขาอะ
บ้านฉันมีอ่ะจะไปอาศัยก็อยู่ไปอ่ะ
อยู่อย่างนี้ก็สบายอยู่แล้ว
แล้วอย่างงานบงงานบ้านนี่แกทำเองหมดทุกอย่าง เคยห้ามแกไหมคะเคยแบบ ห้ามแกไม่ต้องทำไหมคะ
ถ้าไม่สบายจะห้ามแกให้นอนเฉยๆให้อยู่เฉยๆแล้วจะทำถ้าแกรับได้ไปห้ามแกไม่ได้
แกมีอ้อนไหมคะ
ไม่อ้อนไม่อ้อนแกไม่อ้อนใคร
ทำเองหมดเลย
ทำเองถ้าแกทำไหวแกจะทำเอง
ทำอะไรครับ
ก็เก็บถ้วยเก็บจานล้างแล้วก็ต้องเก็บ
และใครซักให้ยายคะเสื้อผ้า
ซักเอง ซักเองรีดเอง
กับข้าวแกก็ซื้อเองเนี่ยเดี๋ยวเช้าขึ้นสายๆนะแกจะออกนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป
ไม่กลัวตกเหรอ
ไม่กลัวนั่งกันดีๆมันจะไปตกทำไม
<laughs> ไม่ใช้ลูกใช้หลานบ้างไหมนะ
ของอะไรต้องทำเองต้องไปซื้อเอง เอาซื้อพริกขี้หนูมาให้5 บาทสิพริกขี้หนูอะไรลูกยาวแค่นี้ไม่กินกินไม่เป็น
ครับ <laughs>
แต่ว่าไม่ใช่พริกขี้หนูมันพริกควาย ไม่กิน
<laughs>
ปลาทูขายไงอ่ะ
ทู2 เข่ง25จ้ะ
เอา2 เข่ง หัวหอมหัวโตๆนะ2 ขีด ไอ้แบบนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวอย่าทำสิ ไอ้แบบเอากลมๆเจ๋ไปเอา
ซื้ออะไรมั่งคะเนี่ย
นี่ไงซื้อ ของแห้งๆไปบ้านไปทำกินที่บ้าน
หมดตังค์ไปกี่บาท
โอ้ ไม่ต้องคิดสตางค์เรื่องสตางค์ไม่คิด ซื้อจนไม่มีสตางค์จะซื้อจนยกไม่ไหวต้องคอยรถตรงเนี้ยไม่ได้หนัก
พอถึงช่วงกลางวันนี่ก็นอนพักกลางวันเอาแรงนะครับมี ละครวิทยุเป็นเพื่อนแก้เหงานะครับ
โทรทัศน์มีจะไม่ดู
เอาไม่ดูโทรทัศน์เหรอ ทำไมล่ะครู
ไม่ชอบดูกลัวไฟฟ้า
กลัวหมายความว่าไงกลัวไฟฟ้าเอาแล้ววิทยุอ่ะวิทยุ
ถ่าน
อ๋อวิทยุก็ใช้ถ่าน <laughs> ทำไมครูไม่ชอบเสียบปลั๊กเหรอไม่ชอบเหรอ
ลมไม่ได้
อ๋อแล้วเกิดมีโทรทัศน์ใช้ถ่านได้ดูไหม
อยากมี
<laughs>
ใช้ถ่านได้มี
พอบ่ายแก่ๆนะครับครูเลื่อนก็จะลุกขึ้นมาทำงานเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกนะครับแต่พอได้เวลา6 โมงตรงเสียงเพลงเคารพธงชาติดังขึ้น ก็ได้เวลาเข้านอนของครูเลื่อนแล้วนะครับ
นกอย่าบอกใครเลย
คุณครูปล่อยไว้ให้รกๆเพื่ออะไรคะ
จะได้ล้มไม่ถูกพื้นไง
อ๋อเวลาล้มจะได้มีของกันไว้
โอ้จะมีของกันไว้ผ้าเท่านั้นไม่เจ็บไหม เขาไม่ให้ล้ม ถ้าล้มแล้วไม่ลุก ตอนนี้ล้มแล้วยังอยากลุก มันลุกช่างมัน เราอยู่ของเราคนเดียว ต่อหลายๆชั้น ไม่ต้องก้ม พอสวดมนต์แล้วนอน
ทำไมนอนเร็วจังอะยาย
ก็แล้วอยู่ทำไมล่ะ มันค่ำแล้วไปไหนก็ไปไม่ได้อยู่ทำไมอ่ะ ก็นอนซะไม่ดีอ่ะ เป็นการพักผ่อนตัวไปเลยอ่ะ
ถ้าปกติแล้วครูเลื่อนนี่เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำนะครับสักทุ่มหนึ่งก็เข้านอนแล้วแต่ว่าเวลาตื่นก็ตื่นเช้ามากเลยครับสัก 2:30 ตี 3:30 ครูก็จะลุกออกจากเตียงแล้วนะครับ
มาก็ไม่บอกนึกแล้วว่าต้องมา
แล้วครูยังใช้เตาถ่านอยู่นะ
ใช้เราถามดิ
ไม่ใช้เตาแก๊สเหรอ
ไม่เอา เหม็น
อ๋อเหม็นแก๊ส แต่ถึงจะอายุ 98 ปีแล้วนะครับครูเลื่อนนั้นก็ไม่ชอบอยู่ติดบ้านนะครับยังชอบไปไหนต่อไหนโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ถือเป็นวันพิเศษ พี่วินัยในฐานะลูกศิษย์แล้วก็เป็นหัวหน้าวงชาวเกาะนะครับก็จะมารับครูเลื่อนไปเที่ยวที่นู่นที่นี่นะครับวันนี้ก็เลยต้องเตรียมตัวสวยเป็นพิเศษหน่อย
สวยยังจ๊ะ
สวยแล้ว แม่สวยจ้าแต่วันนี้มาถึงนี่พร้อมหน้าพร้อมตา
ครู 98 นี่ไม่ค่อยเจ็บป่วยนะ
นิดเดียวก็ไม่เป็น
แม่เขาบอกว่าตาแม่เนี่ยนะแม่เลิกพอกหน้าได้แล้วนะ
เลิกอะไร
ไอ้หน้าผัดหน้าเนี่ยไม่ต้องผัดเดี๋ยวมันเข้าไปที่ตาเดี๋ยวจะให้แม่ฟัง
ไม่ผัดแต่เขาบอกไม่ผัด
เวลาผ่าตัดตาเสร็จแล้วหน้าก็ล้างไม่ได้ต้องใช้น้ำอุ่นเช็ด
มันเป็นต้อเหรอครู
ต้องกระจก
สองข้างเลยป่ะครับ อย่างผมนั่งเงี้ยเห็นไหม
เห็น
รอไหมเห็นเนี่ย
เห็นรอ
<laughs> นี่ก็แข็งแรงหมดสิมียกเว้นตากับยกเว้นตากับหู
เท่านั้นเอง
นะ
โหก็มันชักเป็นขึ้นมาแต่หัวเข่าเนี่ยมันหมดแรง
อ๋อ
หมอบอกช่วยไม่ได้
รักษาสุขภาพดีอย่างนี้เพราะว่า ไม่กังวลไม่วิตกกังวลอะไรเหรอครับเหรอ
แต่ ก็เป็นคนที่ ไม่เกลียดใครไม่โกรธใครไม่ทะเลาะใครไม่อะไรอะไรใครทั้งนั้น
แสดงว่าก็เป็นคนดูแลตัวเองนะ
เออ
เวลามีลูกศิษย์มาหามา อวยพรนี่ดีใจไหม
ดีใจสิ ไม่ต้องมาให้อะไรแล้วแค่นี้ก็ดีใจถมไปแล้ว
นัดรวมพลคนคอเดียวกันในงานครบรอบ 4 ปีทีวีบูรพา 15-16 กรกฎาคมนี้ ณ อาคารเฉลิมพระบารมี 50 ปี ซอยศูนย์วิจัยถนนเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพ
คนคนคน